ผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ ก็รีวิวอาหารข้างทางนะครับ เจอมาสำหรับคนเดินทางนะครับ ก็อันนี้เป็นท่ารถนะครับที่ขสมกตรงหมอชิดนะครับ นี่มีอาหารของ เซเว่น Fresh นะครับตา เซเว่น Fresh ของ ซี พี น้ำหนักสุทธิหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัมนะครับ เป็นข้าวเหนียวไก่ย่างพร้อมน้ำจิ้มไก่ อันนี้ออกใหม่นะครับ ผมเพิ่งเคยเจอ ก็เรียนให้ทราบว่าผมรีวิวเนี่ยอาหารคนเดินทางนะครับ จากข้างทางจริงๆ นี่ครับท่ารถเมล์เลยนะฮะ ราคา สามสิบเก้าบาทครับผม มาลองชิมดูครับว่าเป็นยังไง อืม นี่ครับเปิดออกมา โอ้ไม่เลวเลยนะครับเนี่ย เดี๋ยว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  หน้าตาไม่เลวเลย สามสิบเก้าบาทก็ถือว่าโอเคนะครับ เวฟมาร้อนๆเนี่ย นะครับ แล้วก็ อย่างที่เรียนให้ทราบนะ ถ้ามีร้านเซเว่นร้านมินิมาร์ทร้าน อ่าซูเปอร์ชีพร้านอะไรก็ได้ที่เป็นร้าน อ่าสะดวกซื้อร้านลอสันเนี่ยผมก็รีวิวหมดนะครับ นี่ครับหน้าตานี้น้ำจิ้มด้วย เดี๋ยวลองดูครับว่าจะเป็นยังไง รีวิวกันมาชมกัน นะครับสามสิบเก้าบาทหนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากรัม ข้าวเหนียวก่อนครับดูสภาพข้าวเหนียว อืมข้าวเหนียวนุ่มครับ แต่จะมีความแฉะบางอย่างที่ ไม่สามารถรักษาได้คือ ก็คือถ้าไม่ใช้แบบ ใส่กระติบมานะครับก็คงจะทำไม่ได้นะครับ อืม อืม ไก่แบบไม่แห้งครับ เป็นไก่ที่เนื้อชุ่มฉ่ำอยู่ฮะ น้ำจิ้มอ๋อน้ำจิ้มแบบหวานครับไม่ใช่น้ำจิ้มแจ่วนะ น้ำจิ้มหวานไปนิดแต่มีรสเปรี้ยวปลายๆปนเข้ามา ผมกำลังคิดว่าถ้าจริงๆเป็นน้ำจิ้มแจ่วเนี่ย จะเข้าความอร่อยมากกว่านี้นะฮะ ให้ช้อนมาก็สะดวกครับนะ ถ้าถามก็ราคาน่าจะแพงกว่าไก่ย่างทั่วไป แต่ว่า ไก่ย่างทั่วไปเขาไม่ขายเป็นชิ้นอย่างเงี้ยเขาขายเป็นครึ่งตัว
กาแฟด้วย
เพราะฉะนั้นน่ะสำหรับคนที่เดินทางคนเดียวเนี่ยอันนี้เนี่ยเป็น วิธีที่ เหมาะนะครับสำหรับ
แล้วไฟตรงนี้มันติดตรงไหนวะเนี่ย
คนที่ ไม่ต้องการกินครึ่งตัวหรือกินทั้งตัว กินแค่โอ้โหรวม กินแค่ชิ้นเดียวก็พอ อืม อร่อยดีครับ รสชาติไก่จะหอม กระเทียมพริกไทย ข้าวเหนียวก็น่า น่าจะทำได้ดีสุดแล้วครับนะฮะ เพราะว่าอบมาแล้วมาเวฟอีกรอบเนี่ยมันควบคุมคุณภาพยาก แต่ก็ถือว่า อร่อยฮะ เพิ่มน้ำจิ้มอยากได้น้ำจิ้มแจ่วครับ ก็อิ่มไปหนึ่งมื้อนะครับ สามสิบเก้าบาท ข้าวเหนียวไก่ย่างออกใหม่นะครับจาก ซี พี แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับ สวัสดีครับ